Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead.
On I said, ooh, I'm blinded by the lights.
All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star.
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could.
Oh, it's such a shame that we don't talk anymore.
นี่ครับผมปหลวงสมชายปัญญาแก้วปหลวงบ้านแก่นนครหมู่ สิบสามตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งในพื้นที่นี้นะครับปหลวงดังจิตพานิชนะครับสภาเกษตรกรอำเภอเชียงของนะครับได้มอบแกนข้าวโพดดังกล่าวนี่ให้กับชาวบ้านนะครับ ครับซึ่งผมดูแล้วนะแกนข้าวโพดชุดนี้มีจำนวนนักนะครับ ประมาณ ห้าสิบ ตันที่หันอยู่นี่ดังนั้นก็ทั้งหมู่บ้านก็จะได้นำไปทำปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยหมักครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเขาจากจะทำในการที่จะเพื่อความสามัคคีกับเจ้าบ้านปุ๋ยหมักจุดนี้เขาจะมาทำ ในการเก็บทำปุ๋ยหมักเพื่อการจุดเผาไหม้เขาจะได้มีการเอาอุปกรณ์พวกนี้เอา ไอ้ใบไม้อย่างต่างๆ มาทำปุ๋ยหมักนะครับแกนข้าวโพดอย่างต่างๆเพื่อความสัมพันธ์ของกลุ่ม ของหมู่บ้านของเจ้าบ้านทุกๆ ครัวเรือนที่มาทำกันนะครับ นี่ก็อยากจะฝากกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับการหยุดเผาไฟป่าเกี่ยวกับหมอกกากเฟียงอย่างต่างๆที่เขาจะสามารถที่ทำปุ๋ยหมักได้นะครับแล้วเขาก็คือหยุดเผากันเหียนะครับตรงนี้นั่นจะเป็นช่วงใกล้ที่จะหยุดเผากันแล้วนะครับก็จะได้ก็ขอความร่วมมือในการให้หยุดเผาไฟป่ากันเหียนะครับ ครับ
สวัสดีครับผมขินเพชรชัยมงคลนะครับ เกษตรตำบลห้วยซ้อนะครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของนะครับ ข้อเสียของการเผาเนี่ยนะครับก็ทำให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยตายนะครับทำให้การย่อยสลายเนี่ยบ่บ่ดีนะครับ ก็จะปลูกพืชปลูกหยังมันก็บ่ค่อยงามนะครับฉะนั้นเราหันมาไถกลบดีกว่านะครับเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับส่วน ตอซังข้าวโพดหรือว่าต่อฟางข้าวนะครับเอามาทำปุ๋ยหมักจะเกิดประโยชน์ต่อ พื้นดินของเรามากกว่านะครับ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของเนี่ย ก็ได้สนับสนุนเรื่อง องค์ความรู้นะครับมาสอนพี่น้องเนี่ยปุ๋ยหมักไปขายสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้ครับ สุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับก็บ่ต้องเผากันดีกว่านะครับเอามา เอาเฟียงเอาฟางเข้าเอาเศษวัสดุเนี่ยมาทำปุ๋ยหมัก ใส่ในนาใส่พืชสวนเราดีกว่าครับ เพื่อ บ่ให้เกิด มลพิษ นะครับต่อ สิ่งแวดล้อมนะครับ แถมยังได้ ปุ๋ยหมักจำหน่ายด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ